โดนแล้วท็อป ดารณีนุชถูกชาวเน็ตจี้หลังคอมเมนต์ถามประเทศชาติชหอย่างไร โดนกระแสดราม่าจากชาวเน็ตเข้าเต็มๆสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ท็อป ดาราณีนุชหลังคอมเมนต์ถามประเทศชาติชหอย่างไรโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท็อป ดารณีนุชเธอได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของนักแสดงรุ่นใหญ่นกสินใจที่ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวบอมทิชากร พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงท็อปเข้ามาคอมเมนต์ว่าคนฉลาดจะสวยจากความเคารพในตัวตนของเราก่อนที่ใครจะมาบอกมาเปรียบเทียบมาตัดสินเราจากความคิดที่ไม่ได้เคารพคนอื่นของเขาหลังจากนั้นมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อจากท็อปทันทีว่าย้อนไปดูคลิปท็อปกับเหมียวแล้วดูเป็นเยี่ยงอย่างในการเคารพผู้อื่นใช่ไหมไม่สำคัญหรอกว่าจะ account อะไรเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงทุกวันนี้ ประเทศยังคงอยู่จากสารตั้งต้นของพวกดาราหน้าง่าวพูดความจริงรับไม่ได้บอกว่าก่อกวนมีแต่พวกสลิ่มโง่ๆง่อยๆ